ผลฝรั่งแก่จัดแล้วมีรสชาติติดเปรี้ยวมีสาเหตุมาจากอะไรวันนี้ผมจะมาแชร์ให้ฟังครับ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้เองผมจะมาแชร์เรื่องของรสชาติฝรั่งนะครับที่เวลาเก็บฝรั่งตอนแก่จัดแล้วเนี่ยพบว่าฝรั่งเนี่ยมีรสชาติติดเปรี้ยวมานะครับคือมันไม่ใช่ว่าอมเปรี้ยวนะครับคือมันเปรี้ยวไปเลยนะครับแล้วคราวนี้เราจะมาแก้ไขยังไงนะครับเพื่อให้รสชาติฝรั่งของเราเนี่ยมันหวานกรอบถูกใจลูกค้านะครับ คราวนี้ผมอ่ะได้ข้อมูลมาจากน้องท่านหนึ่งนะครับสำหรับการปลูกฝรั่งแล้วก็มีรสชาติที่เกิดขึ้นที่เรียกว่ามันมีเปรี้ยวติดมันไม่ได้หวานเหมือนตอนที่แบบไปซื้อ จากต้นแม่ที่ไปรับต้นเขามาปลูกคือไปชิมมาจากต้นแม่ว่าเอ้ยมันหวานพอมาปลูกกับเราแล้วเนี่ยทำไมผลมันถึงติดเปรี้ยว หลายท่านอาจจะเจอสาเหตุนี้อยู่นะครับก็สงสัยกันไหมครับว่าทำไมฝรั่งของเราแทนที่มันจะหวานตอนที่เรา จะเก็บหรือเก็บมารับประทานแล้วมันเปรี้ยวมาก สาเหตุเนี่ยหลักๆมันจะมีอยู่ สองสาม อย่างนะครับที่เกี่ยวข้องกันตามประสบการณ์ที่ผมเคยเจอหนึ่งเลยคือในเรื่องของการ ให้น้ำนะครับ การให้น้ำ สำหรับต้นฝรั่งในช่วงที่เราจะเก็บเกี่ยวผลผลิตนั้นนะครับฝรั่งเนี่ย ถ้าเราพิจารณาแล้วดินเราแห้งช้า หมายถึงว่าลดน้ำไปแล้วมันอยู่ได้นานหลายวันนะครับมันไม่แห้งซึมลงไปเหมือนอพวกดินปนทรายพวกนี้คือให้น้ำลงไปแล้วมันหายแล้ว สองสาม วันดินแห้งแล้วอันนี้ก็คือจะต้องรดน้ำอยู่บ่อยๆคราวนี้ในการรดน้ำเพื่อรักษาไม่ให้ต้นฝรั่งเนี่ยเกิดความเสียหายในกรณีดินแห้งไวนะครับ เราก็จะใช้การงดน้ำ ตามระยะเวลาที่ดินเรารับได้หมายถึงว่าถ้าเราเคยรดน้ำไปแล้วต้นไม้ยังอยู่ได้ประมาณสามวัน เราก็งดน้ำก่อนเก็บผลผลิตประมาณสัก สองถึงสาม วันเนี่ยรสชาติฝรั่งเนี่ยก็จะกลับมาหวาน ขึ้นนะครับ อีกสาเหตุหนึ่งคือการนำปุ๋ยมาใส่ โดยการนำปุ๋ย สูตรที่ เร่งต้นบำรุงต้นมาใส่เช่น มีสูตรที่เคยใช้มา ยี่ห้าเจ็ดเจ็ด ก็ใช้ยาวมาเลยไม่ได้สลับปุ๋ย ช่วงที่เขาติดผลนะครับเพราะว่าถ้าเรายังบำรุงต้นอยู่แล้วต้นติดผลออกมา ไนโตรเจนมันสูงครับพอไนโตรเจนมันสูงมันก็ไม่สามารถที่จะทำให้ความหวานของฝรั่งเนี่ยมันเกิดขึ้นได้นะครับ แล้วปุ๋ยสูตรไหนเราควรให้ ช่วงที่มันติดผลก็เหมือนที่ผมเคยบอกทุกคลิปนะครับมีอยู่สองสูตรที่เราสามารถหามา ใช้นะครับโดยการให้ทางดินก็คือ แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ หรือ สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ก็ได้นะครับโดยช่วงของการให้ฝรั่งเนี่ยที่ผมเคยบอกในทุกๆคลิปก็คือ ช่วง ติดดอกดอกโรยและเริ่มเป็นผลเท่าประมาณเหรียญบาทเนี่ยเราจะให้ แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ไปนะครับ โดยการให้ของเราเนี่ยเราก็จะให้ควบคู่กับ ปุ๋ยที่เป็นปุ๋ย อ่าเรียกว่าตัว เค ค่อนข้างจะได้ เสริมมาอีกก็คือเป็นพวกปุ๋ย วัวนมนะครับก็คือขี้วัวนมนั่นเองแต่ อาจจะต้องเป็นมูลวัวนมที่มัน นานแล้วหรือหมักไว้ก่อนที่จะนำมาใช้นะครับหรือถ้าเกิดใครที่อยู่ตามถ้ำตามอะไรสามารถหามูลค้างคาวมาใส่เสริมได้ตัวนี้จะดีมากจะทำรสชาติฝรั่งได้หวานมากนะครับ ข้อสำคัญก็เหมือนที่ผมบอกข้อหนึ่งคือ เรื่องของการงดน้ำนะครับข้อสองคือการ ให้ปุ๋ยให้ถูกช่วงนะครับข้อสามคือไม่หาปุ๋ยที่มีไนโตรเจนสูงมาใส่ พวก ปุ๋ยมูลสัตว์ต่างๆเช่นมูลขี้ไก่ตัวนี้ส่งผลเลยนะครับถ้ากำลังทำผลอยู่แล้วดันเอามูลขี้ไก่มาใส่ ตัวนี้พา ผลฝรั่งของเราเนี่ยที่เวลาเราเก็บมาแล้วนะครับรสชาติจะมีรสชาติที่เรียกว่าถึงขั้นเค็มก็มีนะครับแล้วก็เปรี้ยว ไม่ได้รสชาติที่เรียกว่านิ่งคงที่มีความหวานกรอบ ดังนั้นเหมือนที่ผมบอก ใส่ปุ๋ย ทั้งสองส่วนเพื่อให้ ต้นไม้เนี่ยดึงไปใช้ได้นะครับแล้วก็บำรุงดิน ให้ดินเกิดความอุดมสมบูรณ์ก็คือใส่ทั้งปุ๋ยสูตรแล้วก็ ปุ๋ยคอกที่ผมเสริมไปนะครับอีกอันนึงที่ขาดไม่ได้เลยตั้งแต่ ต้นฝรั่ง ติดดอกมานะครับพ่นแคลเซียมโบรอนไว้เลยนะครับ คือให้เขาทุกๆสิบห้าวัน ถ้าเราเริ่มพ่นนะครับมันจะมีอยู่สามช่วงคือช่วงดอกตูม ที่แทงเป็นเหมือนเอ่อเขาเรียกว่าหัวไม้ขีดออกมาช่วงนั้นนะ เราจะมาให้ช่วงนั้นเลยก็ได้นะครับเพื่อเสริมการติดดอกยิ่งฝรั่งหงเป่าสือเนี่ยถ้าเราให้ช่วงนั้นมาจะเสริมให้ฝรั่งเนี่ย ติดดอกเยอะแล้วไม่ค่อยสลัดดอกถึงแม้ว่าต้นจะยังไม่โตอายุยังไม่ได้เนี่ยถ้าเราให้แคลเซียมโบรอนมาตั้งแต่ช่วงนั้นแล้วก็เสริมปุ๋ยทางดินเหมือนที่ผมบอกไปเนี่ยดอกจะไม่ร่วงเลยนะครับแล้วก็ให้ หลังจากนั้นพอครบสิบห้าวันเราก็ให้เขามาเรื่อยๆนะครับให้เป็นช่วงๆไปโดยถ้าเราจะนับอายุของการให้แคลเซียมโบรอนก็คือ หลังจากที่ห่อผลเท่าเหรียญบาทนะครับผลฝรั่งเนี่ยกว่าจะโตและเก็บได้จะใช้ระยะเวลาประมาณ หกสิบถึงหกสิบห้า วันนะครับซึ่งเราจะมี การให้ แคลเซียมโบรอนเนี่ยอยู่ประมาณสามรอบ ก็คือสี่สิบห้าวัน สิบห้า สามสิบ แล้วก็สี่สิบห้า แล้วก็นี้ก็เว้นช่วงไปจนถึงเก็บผลผลิต สิ่งที่ได้มาคืออะไรครับ ผลก็จะมีรสชาติที่หวานขึ้นนะครับ ถ้าเป็นฝรั่งไส้แดงสีก็จะเด่นขึ้น แล้วก็เสริมเรื่องของการติดผลให้ผลเนี่ยมันไม่สลัดออกแค่นี้เองนะครับ เราจะสามารถทำผลฝรั่งของเราเนี่ยให้มีความหวานกรอบถูกใจลูกค้าแน่นอน และอีกอันนึงนะครับ เป็นเทคนิคที่ผมใช้ก็คือ ถ้าหากใครมีน้ำส้มควันไม้นะครับ สามารถให้ผสมลงไปถังเดียวกับแคลเซียมโบรอนได้เลย น้ำส้มควันไม้จะต้องเป็นน้ำส้มควันไม้ที่หมักอย่างน้อย หก เดือน เอาที่เป็นใสๆเท่านั้นนะครับ มาผสม หนึ่งถังเนี่ยใส่ประมาณ ยี่สิบมิลลิลิตรก็พอ ใส่ไปเพื่ออะไรครับ หนึ่ง ประโยชน์เขาคือมันมีกลิ่นควันอยู่นะครับ เวลาฉีดไปที่ต้นแมลงก็ไม่อยากมา สอง คือมันจะไปช่วยฝรั่งให้กรอบมากกว่าเดิมนะครับ อันนี้พิสูจน์แล้วจากลูกค้าที่ซื้อของผมตอนที่ผมเอาไปขายที่โรงงาน เขาก็บอกว่ามันกรอบกว่าฝรั่งทั่วๆไป ผมก็เลยกลับมาดูว่า เอ่อ เราใช้น้ำส้มควันไม้เข้าไปเนี่ยทำให้ฝรั่งเราเนี่ยมีความกรอบมากขึ้นนะครับ วันนี้ก็เอาเทคนิคมาฝากกันประมาณนี้นะครับสำหรับรสชาติของฝรั่งที่มันมีติดเปรี้ยวมา แล้วก็การแก้ไขก็ตามประสบการณ์ที่ผมแชร์ให้ฟังในวันนี้เลยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่เข้ามาติดตามรับชม ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับ สมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชม ก็อย่าลืมกด subscribe นะครับ เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไป วันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ